ไอ้เหมียว ไอ้เหมียว จัดไป เนี่ย ขาเต้น ขาเต้นครับผม จ้า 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 สุดยอด เนี่ยไง เออ จัดไปครับผม ตื่นแล้ว ตื่นจ้อย มองไม่เป็นมิตรเลยตัวนี้ ให้จับเลยวะ เฮ้ย ทำไมหน้ามันบวมวะ มาดิพี่ อย่าได้เอา 3 อาทิตย์เลย เฮ้ย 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 แหย่ตูดกันซะแล้ว โอ้ย นี่ไง จังไรเอาตูดนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง เป็นไง มอง เมียว เมียววัด เมียววัด เมียววัดติ เมียววัดติ <laughs> มันท้องด้วยนี่หว่า มันท้อง มี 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 โอ้ย มีขู่ด้วย โอ้ ขู่ด้วยว่ะ มี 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 มันขู่ด้วยว่ะ มี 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 หลังรอซะละ ไม่ลง มี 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 แมวโรงงานครับ มี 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 ดักหน้ามาดิ มี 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 มันกลัว ไปละ ครับ เลิกงานนะครับผม ตอนนี้ก็เลิกงานเป็นที่เรียบร้อย กำลังจะกลับบ้านครับ แมวโรงงานครับ ท้องอีกแล้ว ไปละ <laughs> กลัวครับ กลัว นี่อีกตัวหนึ่งครับ นะ ตัวนี้ร้องดีว่ะ เมียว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  ไปละ ไม่ให้ถ่ายละ ครับผม ก็เลิกงานแล้วครับ เตรียมตัวกลับบ้านครับผม เลิกงานแล้วครับ นี่วันเสาร์ นี่สโมสร ร้านค้าครับผม มันก็จะเป็นโรงจอดรถครับผม นายทำไมอะ กลับบ้านกันก่อนครับผม